สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เฮากับเขาครัวมาตำอีกแล้วเนาะ
น้องทิ้งส่วนไปตามเนาะ
นี่แต่มาตำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ตำอย่างเดียวเลยน้องบัวกับแม่น้องสิ
คิดยังบ่ออกกระตำนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเฮาหมักตำ โอเคค่ะ
เอามาพริกกระเทียม น้ำตาลลงไป
เบิ่งให้จบเลยพี่น้องรายละเอียดยิบเลยบัด
อืม
ตะกี้ก็ เอาไปเล็กๆน้อยๆเนาะบัด วิธีตำมะขุงให้แซ่บ ความเผ็ดต้องมาก่อน
มักพริกมักพริกเบิ่ง สังเกตเลยพ่อแม่พี่น้องสองคนนี่กินนะ ใส่พริกเป็นส่วน
พริกดิบแล้วก็มาพริก แห้งแล้วก็มาพริกน้ำดิบ เอาเพื่อความพอใจพี่น้อง
ถ้าว่าไผบ่กินดิบเออบ่แม่น <laughs> บ่กินเผ็ด
กินเผ็ด
ถ้าว่าไผบ่กินเผ็ดก็ อย่าไปเฮ็ดเลยเนาะ
เขาก็จะเฮ็ดน้ำห้าบ่ได้ดอกคันผู้ใดบ่กินเผ็ดเนาะ
อืม
บ่ได้จักดีคิดว่าเด้
บ่ได้เลย
เฮานี่ว่า
คอทองแดง
อ่ะผงนัวนี่ก็ตามใจชอบ แม่น้องเสียงมักนัว
เอานัวๆแล้วเนาะเอานัวจนฮอด ฮอดใช่ปะ <laughs> ทะลุจอ
นัว นัวไปฮอดพี่ฮอดน้องเลยเด้
เออ
เฮาก็สิติ้งต้องจักหน่อยพี่น้อง เอานัวหัวม่วนไปซีเรียสมันพี่น้อง
เว้าหลายเนาะคนเว้าหลายสิประมาณนี้
เป็นบุคคลที่เว้าหลายพี่น้อง
<laughs> เพื่อสิเฮ็ดแล้วนะเว้านะ
จนเมื่อย
จนเมื่อยพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็ แล้วก็ว่าว่าเมื่อยบ่ก็บ่เมื่อยเด้
กับ ผู้ผู้ฟังแล้วสิเมื่อย
ผู้ฟังสิเมื่อย
<laughs>
มะเขือเทศก็ใช้เป็นสวนเนาะพี่น้อง มีร้านเป็นของตัวเองพี่น้องอยากมันได้ไปซื้อยามนั้น
ใส่ไปโดดเนาะ
เอาไปเลย มักนาวเฮากับพี่น้อง
มะนาวลงไป
มักนาวกับมักนาวเฮาเองนะผมปล่อยให้สุกจนหล่น
มะนาวปลูกเองหล่นอีกบ่ยอมเก็บปู้
เก็บเป็นเซเว่นเลยพี่น้อง
ทรหด หล่นจังค่อยไปเอาเนาะ
จักสดบ่สดนะ
ให้มันเต็มที่
เอาเต็ม
โอ้ยน้ำ
หน่อยน้อยๆแต่มันน้อยพริกขี้หนูเด้อซุมเจ้า
หน่วยน้อยๆแต่ว่าคักชิบหาย
ยั่วอะไรได้
หยวกหยวกหยวก
ไปเชียร์พี่น้อง
หยวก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 ไปเลย อ้า มาเอา
อ่ะลองหน่อยได้พี่น้อง บ่บ่ตำหลายเด้อพี่น้องตำพอจุอิจิ
เอามาคุงลงเนาะ
ทางหมู่เพื่อนเอฟ ซี คนใดอยู่ไกลกิ้งกั้งหาเลยพี่น้อง
แวะมาเนาะ
แล้วติดจัดให้งามๆ มักรถได้สั่งได้ อีหลีได้พี่น้องบ่ได้ว่าเล่นได้เนี่ยนะ
เกาหลีเนาะ
บอกอีหลีได้บ่ว่าเล่นได้แม่น้องสิงห์เรื่องกิน
มา
โคนพี่น้อง
ปาโท
คนรวยเขากิน <laughs> ตัวน่ะ จะโตอย่าวะ เบิ้งขวด
ปา โท
ตัวน่ะ เอาแบบว่า
ปูล้วนๆ
มือนี่แบบว่าฮาร์ดคอแล้วนะพี่น้อง ตัวน่ะเป็นได้จ้ะ
อืม
ตามได้บ่บ่ <laughs>
อ่ะน้องบัวจับอันนี้
ได้บ่ได้ก็ต้องได้ลงไปโขกเลย
ปาโท เจ้ายาโลดเนาะ เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่ดีแด่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าได้ว่าคนรวยเขากินเงาะธรรมดาจริงๆคนรวยเขาไม่ได้กินแบบนี้เนาะ
คนรวยเขาบ่ได้กินแบบนี้เลยเนาะ
เขาบ่กินดอกเนาะเขายาก มีแต่รุ่นบุกเบิกกิน
อืม
ระยะเนาะเขารวยเขารวยน้ำใจ
รวยรวยกินเนาะ
ยังเราก็รวยไปก่อนเนาะอย่าไปว่าว่าทุกข์ว่ายากเศร้า
อ่ะแล้วแล้วบ่นี่
เศร้าจ้ะ
ป้า
ตามบ่ได้
ตำบ่ได้จ้ำหลายโพดพุ่นพี่น้อง ปูเน้นๆเลย
ตามบ่ได้พี่น้องยำแตกยำมันบ่แตกมันบ่โชว์บ่งามยำมันแตกแล้วมันสิแง่ตัวพี่น้องในนี้ก็โอเคแหละ
อ่าเถอะ
ฉับนี้เนาะ น้ำปลาแดกนัวๆมันเข้าไปจบ
อืม อืม
อ้าวโหย
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง น้ำลายแตกเนาะ
ชีวิตยังสิ
เฮ็ดให้น้ำลายแตกอีกแล้ว
โพดโพเนาะพี่น้องโพดโพแล้วโพดโพแล้ว
เบิ่งเราสิเอาเข้าถาดกันเลยเนาะ อ่า
เรื่องกินเรื่องใหญ่ จะมายังยะเป็นเรื่องกินทำไม อ่าพี่น้องพร้อมเสือไว้บัดนี้ลูกค้าทางใดสิมากันมาเด้อ
อ่ะ ผักหลายๆ อ่าเถอะเนาะ
กินโลดไปน้องยังกะตอนคอยังตั้งอยู่
อืม
หาเงินหาค่ำก็หาเพื่ออยู่เพื่อกินนี่แหละเก็บเล็กๆน้อยๆเนาะเก็บก็เก็บเพื่อกินนี่แหละเพื่ออนาคต เพื่อเฒ่าเพื่อแก่เนาะบ่มีผู้เลี้ยง
อืม
กินยังก็กินกินตอนมันได้เนาะเฮาก็กินสำกำลังเฮาก็ บ่ได้กินหล่นบาเลยแห้งเลยเนาะพี่น้องกินสำเฮามี
อืม เฮิงๆกินเทื่อหนึ่งเนาะ
กินแล้วก็บ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดเนาะ แต่ใดมันแซ่บมันนัวเฮาก็หามากิน เฮ็ดงานเมื่อยมันคือความสุขอีกแบบหนึ่งของการกินเลยพี่น้อง บ่แม่นหาซื่อๆหาบ่อยู่บ่กิน
อืม
ก็บ่ว่าดอกว่าสิกินเบิดกินเสียงเนาะพี่น้อง อะไรกันได้ว่าเอาดอกมื้อนี้วันที่แปดพี่น้อง
<laughs>
น้องบัวเอ้ย
อืม
แต่ว่าขออนุญาตกินแบบว่าสิบ่ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
บ่ได้ให้เบิ่งเนาะ
เฮาพาเอา
พาเอามื้อนี้เพิ่นพี่น้อง
เพราะว่าเฮาสิไปขนของแล้วเฮากินแล้วก็ต้องไปขนของ
<laughs> บ่แม่นสิกินแบบอิหยังแล้วกินแบบบุกเบิกหั้นนะกินกินน้ำแหลนน้ำรสนะเนาะรสนี้
อืม
เอาแซ่บไว้ก่อนเนาะ
บ่ได้กินบ่กินบ่ได้กินของดีแหละเสียของนะพี่น้องกินแล้วก็ไปแบกของขึ้นรถ
ถึง อ่าเด้อ
ของเต็มบ้าน
มา ก่อน เขามาเบิ่งเขามาส้มแล้วกันเนาะ ตีส้มมาได้เนาะแนวใดก็ได้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวแล้วก็แม่น้องสิงเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่ได้กินให้เบิ่ง เฮาก็สิมีคลิปกินแล้วก็คลิปเฮ็ดเนาะถ้าว่าไปไสเฮาก็สิถ่ายมาให้เบิ่งอัปเดตเนาะเนาะเฮามีหยังเฮาก็อัปเดตลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นำเสนอนำเสนอ
อัปเดต อัปเดตลงไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้ชมกันเนาะ เบิ่งก็มีความสุขตัวเนาะ
เบิ่งซื่อๆได้พี่น้องเบิ่งกะติเตียนมาแหน่เห็นว่าก็บ่เว้าบ่ประดา
เบิ่งแล้วก็ถ้าว่ายังผิดพลาดก็ติชมได้พ่อแม่พี่น้องอืมเฮาจังสิได้แก้ไขกันไปเนาะอันใดบ่ดีอันใดดี
อยากให้ตีส้มเด้ก็บัด ติบัตตาม
อ่ากินนำกันกินนำน้องบัวและแม่น้องสิงกันเลยพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายมื้อนี้ก็
สบายดีคิดฮอดคิดถึงคือเก่า
คิดฮอดคิดถึงเนาะ